จี เอ สี่ห้าสองห้าครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ครับจากสุรินทร์ปลายทางเข้ากรุงเทพนะครับ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสาม มาแล้วครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางตะพานหินนะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบสองนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วิ่งสวนกับขบวนสองหนึ่งหนึ่งนะครับ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสาม ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งนะครับรอหยุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปตาพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งในช่วงบ่ายของประจำวันนี้ด้วยนะครับไปแล้ว อันสตอม สี่สองสองหก เครื่องยนต์พิวสติ๊ก
ทางบ้านภาชี รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานี
คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งห้า
ที่ออกจากสถานีทางบ้านภาชีไปแล้วหยุดส่งผู้โดยสารสถานีบางแก้วเป็นรถจาก
มาแล้วครับกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าครับต้นทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่อะครับ
ที่ชานทางบ้านภาชี
ขณะนี้กำลังจอด
รถจะเทียบชานชาลา
สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีครับ
สายหนึ่งเป็นหนึ่งศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพวิวัฒน์ไปทางสถานีเชียงใหม่
อันสตอม สี่สองสองหก เครื่องยนต์พิวสติ๊ก กำลังออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีครับ มาแล้วครับกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับต้นทางจากเด่นชัยจังหวัดแพร่ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีแล้วนะครับ โอ้ มาแล้วครับรถดีเซลรางคันนำหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับคันแรกเป็นรถดีเซลรางรุ่น ที เอช เอ็น นะครับ คันที่สองครับหนึ่งสองห้าสาม คันที่สองเป็นรถดีเซลรางรุ่น เอ็น เค เอฟ นะครับคันที่สามครับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับและคันที่สี่ครับหนึ่งสองสามศูนย์นะครับ กับขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบหกนะครับต้นทางจากหนองคายปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ขนาดนี้ออกจากสถานีรถไฟอยุธยาเอ้ยออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคันที่สามนะครับก็จะเป็นรถดีเซลรางรุ่น เอ ที อาร์ ครับเป็นรถดีเซลรางรุ่น ที่ติดตั้งแอร์ครับมีแอร์ครับผม คิว เอส วาย ห้าสองสองห้าครับ กับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จี เอ สี่ห้าห้าแปดนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เจ็ดออกจากสถานีรถไฟชุมทาง บ้านภาชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นะครับ เตรียมกำลังมุ่งหน้าไปทางแยกนะครับเป็น ทางแยกไปสายเหนือกับสายอีสานนะครับขบวนสองศูนย์เจ็ดจะไปเส้นทางสายเหนือครับผม จะเลี้ยวไปทางซ้ายครับเพื่อ ขึ้นเข้าสู่เส้นทางสายเหนือครับ
ออกไปข้างนอกแล้ว เข้าเช้าตลอดนะเนี่ย
รถดีเซลรางคันนำหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด คันที่สองครับ หนึ่งหนึ่งสองเก้า และคันที่สามครับหนึ่งหนึ่งสามสี่ครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เจ็ด นะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์สองออกจากสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีแล้วนะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ออกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สองห้าสองห้า สองห้าสี่สี่แล้วก็สองห้าสามห้าครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่แปดนะครับต้นทางจากเชียงใหม่ปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ขนาดนี้ วิ่งผ่านสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนที่แปดนะครับ โอ้มาอย่างเร็วเลย เสียงนี้ชัดเลยคุณปู่ จี เค จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ด พหหนึ่งห้าหนึ่งสามสี่พหหนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็มี จี อี เอ สี่ห้าสองเจ็ดด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันรถไฟขบวนที่สองศูนย์หนึ่งหกนะครับต้นทางจากชุมทางแก่งคอยบ้านปอกแป๊กจังหวัดสระบุรีปลายทางเข้า ย่าน แอล ดี พหลโยธินบางซื่อครับ หรือเข้าบางซื่อครับผมสำหรับขบวนสองศูนย์หนึ่งหกนะครับ โอ้วันนี้มีหัวรถจักรรุ่น จี เอ หมายเลขสี่ห้าสองเจ็ด ทำพ่วงท้ายมาด้วยนะครับ <laughs> จี อี เจอ จี อี ครับ <laughs>